นี่ไอ้จิ้มไม่ใช่มาร้องเพลงแนวนี้อย่างเดียว มีอีกแนวนึง
แล้วเห็นพ่อบอกว่าเขาแต่งเพลงจะให้มึงร้อง ตอนนี้ก็ไม่ได้แต่งแล้วเนี่ย เอาเพลงอะไรให้มึงร้องอ่ะ
ไม่ได้
ตอนนี้เพลงใหม่มันเกิดยากเว้ย เราต้องทำเพลงอมตะ
อ๋ออมตะ
ลูกทุ่งอมตะ
เออ
นี่เสียงไอ้หลุยมันออกไปทางลูกทุ่ง มึงกูทุ่งไว้แล้ว เพลงเด็ดๆเลย ไอ้หลุยโชว์เสียงลูก
โอเคโอเคได้เลย
มึงฟังเสียงก่อน
มิวสิก
อ่ะไอ้หลุยว่าร้องเพลงอมตะเพราะร้องเพลงนี้หน่อย โอ้โหชิบหายว่าอย่างนักมวยเลยนะ โอ้โห วัดด้วย ยืนให้เป็นที่ยืนให้เป็นที่น่ารำคาญ
อุ้มลูกน้อยกลอยตา คือตามหาแก้วตาเมียพี
อ่ะไปยืนทำเฮียอะไรเรามาร้องตรงนี้ดิ มาร้องนี่
่ กลับจากงานเมียที่บ้านไม่มีเจ้าแอบหนี ทิ้งพี่นี้ไปกับใคร โอ้พุ่มพวงดวงมณีเจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่รอยอะไร ไม่ห่วงใย ดูหรือใจของแม่นาง ลูกเจ้าร้องคราใด ที่ปวดใจ แทบจะพัง กล่อมลูก ขึ้นไป นาง
เฮ้ย ไอ้ลูกเวรไอ้ลูกเวรไอ้ลูกเวร
ไปตีมันทำไม
ยิ่งเลี้ยงยิ่งน่ากลัว
ไอ้ชิบหายจะน่ากลัวหรือจะน่าเกลียดมันก็ลูกของมึงไม่ใช่เหรอทำเขาเกิดไปแล้วรับผิดชอบเลยสิวะ
พ่ออุตส่าห์ตรากตรำทำงานหาเงินมาซื้อนมไม่กินเห็นว่าไม่มีแม่
เออ ทำไมอีกอะ
ไปตามไปตามไปตาม
ยังไงวะ
เผลอเป็นแอบไปแดกน้ำข้าว
ไม่เอาหน้ายังไง
อุตส่าห์ซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามาแม่งก็เปิดซดตอนเดือดๆอย่างนั้นน่ะ แต่กินแต่น้ำข้าว
ไม่เอานะไปตีมันสงสารมันโถเอ้ยเด็กมันน่าสงสารจะตายไปมึงนี่อะไรของมึงฮะ
ถ้ามีหางมึงก็ไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
ไปกู หมาสิไอเวนไปดูถูกมันไม่ใช่คนนมลูกไม่ใช่คนไอ้เหี้ย เล่นแม่งสังหงอยไปแล้ว ไม่เอานะไปอ้อนวอนพ่อเขาไปยังไงก็ลูกของเรารับผิดชอบในคุณ
จะรู้ไหมว่าจิตใจของพ่อเป็นยังไง
อย่าเครียดสิกับลูกเราอะ
แม่เจ้ามันชั่วมันเลว มันทิ้งพ่อกับเจ้าไป พ่อไม่อยากจะพูดไม่อยากจะนึกถึงมัน
พ่อจ๋าแม่หนูอยู่ไหนอย่าทิ้งลูกไปทอดทำทีวี
โถ่ลูก
อาศัยอยู่กับตายายแม่ใจร้ายทิ้งหนูไปเสียนี่ปล่อยหนูรออยู่ใต้บันได
โถ่ลูก
ปล่อยหนูรออยู่ใต้บันได แม่อยู่ไหนมารับลูกตี
โอ้ไม่เอาลูกคงจะหิวอีกแล้วที่ลูกอ้าปาก
แอบแอบแอบ เฮ้ยนี่ลูกมึงแน่นะ กูชักไม่มั่นใจแล้วแต่มาเดินสองขาคนด้วย
มึงอย่าทำให้กูเขวสิ กูก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วมึงยังมาตอกย้ำอีก
อย่าลูกเราลูกเราเลี้ยงไว้
อย่าไปเอ่ยถึงแม่เจ้าให้พ่อได้ยินอีก เจ้าจงจำเอาไว้นะ ถึงแม้ว่าเจ้าไม่มีแม่ ถึงว่าแม่เจ้าไม่มี ถึงแม้แม่จากเจ้าไปพ่อยังเลี้ยงได้นะลูกอย่า ถึงแม้พ่อมียศจ่าโท
พ่ อไม่ใช่จ่าพ่อแค่หมูนะ
ถึง แม้พ่อมียศหมู่โท
มีแล้วหมู่โท
ไปไกลไปไกล
มีแล้วหมู่โท
ไอ้ชิบหายแล้วหมู่จะไปยังไงล่ะเพลงก็มาอย่างนี้ดิ ถึงบังไม่ใหญ่ไม่โต เจ้าไม่ต้องกลัวน้อยหน้า พ่อจะส่งเสียให้เจ้าได้รับการศึกษา พูดถึงการศึกษานี่ผมยังกลุ้มใจอยู่เลย
ทำไมล่ะ
ลูกผมยังเข้าโรงเรียนไม่ได้เลย
ไอ้น้องเอ๋ยตอนนี้เด็กอะส่งให้เขาได้รับการศึกษาไว้นั่นมันดี
ไปฝากตาม
โรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลต่างๆ ครูเขาก็ไม่กล้ารับเอาไว้เพราะพอพาลูกผมไปฝากเขา ผู้ปกครองเขาเอาลูกเขาออกหมดเลยครับ
เอ้าทำไมล่ะมันก็เด็กเหมือนกันนี่
ก็ลูกผมไปไล่กัดลูกเขาอะครับ เอาไปฝากให้เรียนโรงเรียนวัดก็เสือกไปแดกไก่วัดซะหมด
ไม่ต้องเสียใจ
ส่งให้เรียนที่ไหนก็ไม่ได้แต่ไม่ต้องกลัวหรอกลูก พ่อจะทนลำบากตากตามเลี้ยงเจ้าไป พอเมียผมมันทิ้งผมไป
เมียทิ้งขอโทษเธอไอ้น้องเมียชื่ออะไรวะ ฮะ
คราวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโอสีน้องมาขายตัว
อ๋อเมียชื่อสมศรี อย่าเสียใจไอ้น้องเอ้ยผู้หญิงไม่ไร้ทำไมพุทธา กูว่ากูเคยเห็นนะเมียมึงเนี่ย
พี่เคยเห็นมันที่ไหนเหรอครับ
อีกคนนี้หรือเปล่า
ฮะ
ฮะอีกคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
พี่ เจมส์ พี่จ๋า
กลับมาทำไม จะไปก็ไป เมื่อไปแล้วไปให้พ้น จะไม่หันไปขุดค้นถึงเจอหน้ามนเหมือนคนไม่เคย
โถพี่ พี่จะด่าจะว่ายังไงฉันก็ยอม ฉันรู้ตัวแล้วพี่ ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว แต่ก็ยังยืนยันว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจโถอีบัดซบ อย่าหวังว่าฉันจะควักไข่ให้
คุกเข่า
พี่อย่าไล่ฉันเลยนะ ฉันไม่ไป
ฉันไม่ไปฉันไม่ไป แกน่ะมันใจดำเกินไป ทั้งที่รู้ว่าพี่น่ะดีกับเธอขนาดไหน เธอรู้ใช่ไหมว่า พี่คนนี้นั้นมีแต่หอย
โถพี่ ฉันจะอยู่กับพี่ ฉันไม่ไปแล้ว ฉันจะไม่ไปไหน
ฉันจะไม่ไปไหน
ใช่
แต่นี่มึงเพิ่งกลับมานะ
พี่จิม
กูไม่ต้องการมึง
พี่คนใจดำ คนใจหิน ฉันเห็นคุณแล้วของคุณเท่าขา
โอ้โหอีห่าเท่าแขนก็ขี้แตกแล้ว กูไม่ต้องการมึงไง
พ่อแม่อย่าทะเลาะกันเลย ไม่เอาหน้าอย่าคิดมาก ไม่เอาหน้าอย่าคิดไปกันใหญ่
เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องเรา
อยู่ดีๆว่าน้อยใจ
พ่อเข้าใจลูก
โกรธกับใครไหนมาหรือเปล่า
รู้แล้ว รู้แล้วลูกกูไม่ต้องการเหตุ
ไม่เห็นจะมีอะไรสักหน่อยจะหายไปนานทำแต่งานตลอด
พอแล้วลูก พ่อรู้แล้ว กูรู้แล้ว
รู้แล้วว่าล้างคนหรือ
ไม่ต้องไอ้เหี้ย เมียอย่างมึงน่ะมันต้องเจออย่างนี้ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักง่ายเอาไว้ทำไม
หยุด หยุดก่อนคนจนหยุดก่อนคนจน
ถ้าคนจนหยุดแล้วคนรวยเอาอะไรแดกครับ
นี่ทำไมคุณทำร้ายผู้หญิงอย่างนี้ล่ะครับคุณ
ผมอยากจะรู้ว่าคุณเป็นใคร
มาผมมาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าทำเป็นงงเสียงนี้แฟนคงจำได้ไม่ใช่เสียงใครเสียงของยิ่งยง ผมยิ่งยงนะ
คุณยิ่งยงแน่เหรอ คุณเป็นยิ่งยงยิ่งยงยิ่งยง
ยงยิงยง ยิงยองอะไรหรอ
คุณยิ่งยง ผมอยากจะรู้มานานแล้วว่าพ่อยิ่งยงชื่ออะไร
ไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้ทำพ่อผมชื่อไอ้ทำ
ไอ้ทันตายไปแล้วนี่
นั่นแหละพ่อผมตายไปแล้วครับ
แล้วแม่ล่ะยังเหลือแม่อยู่แม่คุณเป็นใครชื่ออะไรทำอะไรอยู่ที่ไหน
ตาแกบอด
ตาแกบอด
มองไม่เห็น
เอามองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นชีวิตลำเพ็ญน้อยยายสำอาง
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นชีวิตลำเพ็ญน้อยยายสำอาง
แม่ผมชื่อสาลาย
สำอาง
สำอางแม่ของผมเอง
น้องจอยมานี่สิ แกช่วยบอกมาสิว่าเขาเป็นใคร
ฉันไม่บอกไม่บอกไม่บอกถึงรู้ก็ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกหยุดก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจหยุด
หยุดก่อนคนจนหยุดก่อนคนจน
คุณหมดเพลงแล้วนี่
ฟังอีกแล้วเหรอ
ที่จริงคุณจะต้องเหรอ
พอทีนะคุณลืมว่า
คุณเล่นซ้ำเพลงก็ตายอะดิคนอื่นก็ไปหาเพลงกันมาใหม่
ขำๆเดี๋ยวเที่ยวหน้าเล่นอีกเที่ยวหน้าเล่นอีก เที่ยวหน้าเล่นอีกเที่ยวหน้าเล่นอีก
ๆคุณสั่งให้ผมพอ
คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นอะไรกับผม คุณรู้ไหม
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
อ๋อ
ก็มันอยู่ที่สถานการณ์ที่มันเป็นไปได้หรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วสิ
แนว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 
ไม่ใช่เบอร์โค นี่ไงเพื่อนเกอรูปเธอแฟนฉันแต่แนวแต่แนวแต่เขาเป็นแฟนผม
มันเป็นแฟนคุณ
ใช่
แต่คุณรู้ไหมว่ามันทำอะไรไว้กับผมมันเป็นอะไรกับผม
มันเป็นอะไรกับคุณ
เมียพี่มีชู้
จริงวะเนี่ยมันมีชู้จริงเปล่าเนี่ย
รู้กันแซ่บ อยู่กันตั้ง8-9 ปี ลูกหนึ่งคนหน้ามนอย่างนี้ไม่มีศักดิ์ศรีแม่ผู้ดี ตีนแดง
จอยไหนลองบอกสิที่เขาพูดน่ะ จริงหรือเปล่า
ร้องก่อน
ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงหรอกน้อง
ใช่แล้ว
แนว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 
เป็นอะไรครับคุณไอ้เหี้ยมันต้องมารับถ้ามึงมารับไอ้เหี้ยที่ผวาเป็นอะไรครับคุณ
โอ้เช้าเช้าคุณนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
สู้กันมึงก็เหมือนกูแหละ
ฮะ
เหมือนกันเหมือนกัน
คุณเป็นอะไร
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
อีจอยอยู่ไหน
โอ้โห
ไม่ผมเลิกกันมานานแล้วนะคุณ
ออกมาเลี้ยงหน้า
ขอโทษ
ไม่
ผมไม่รู้ว่ามันจะไปก่อเรื่องไว้ถึงขนาดนี้
ผมมันมาหลอกผมครับมาหลอกผม
นี่มึงเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นผัวมันแต่เลิกกันนานแล้วครับ
แล้วมึงอ่ะ
ผมเพิ่งได้กันหนเดียวเองครับ
นี่พ่ออีจอยใช่ไหม ไอ้นี่ลูกใช่ไหมไอ้อีจอยอ่ะ
อยู่นี่
นี่มึงทำได้ยังไงนี่มึงทิ้งเลยเหรอ มึงทิ้งแล้วมึงขึ้นมาเลยเหรออีจอย
พี่เป็นผัวคนที่เท่าไหร่ครับ
ผมมาเก็บค่าก๋วยเตี๋ยวฮะ อีเหี้ยกินแล้วขึ้นมาเลยมึงทำได้ยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาซะน่ากลัวเลย
มีดนี้หัดผักบุ้งหรือลูกชิ้นนะ
โอ้โห
ผมออกมาทำไมเนี่ย
อ้าวกูจะไม่รู้มึงเหรอ
อ๋อเดี๋ยว อยากจะทราบคุณเหลือเกินครับ
คุณเพิ่งนึกได้เหรอว่าคุณร้องเพลงไม่เป็นคุณมาเล่นอะเขาไม่ได้อะ
ทำไมพูดถูกอะ อยากจะทราบเหลือเกินครับ <laughs> ไม่มากเลยไหมเนี่ย
โอ้
คุณจะเป็นใครฮะ
ผมเป็นผัวใหม่เขาครับ
แล้วคุณล่ะ
ผัวเก่า
จอย เธอมาหลอกพี่ได้ยังไงอะฮะโอ้ยอีบัตรซบ ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาด
เฮ้ยมาร้องได้
ไอ้เธอมันคือปีศาจสุดเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นอาหารและอันตรธานไปในยามราตรี ข้าคือยมมาทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เฮ้ย ใครไม่เกี่ยวก็ใช้ไป ใจเมียของใคร คนเก่าที่คบลุกตึงตึงมันเลือกเขาหัวใจ ทำไมเกี่ยวข้อทาง เดี๋ยวกบหัวทาง คนใหม่หน้าไหนไม่รู้ไม่ต้นอย่ายุ่งเดี๋ยวได้ ต้องเพียงคนใจคนเต็มแดง เดี๋ยวต้นน้ำลึกแดงเลือกกันทิ้งกัน
เฮ้ย
ไอ้แบบเนี้ยต้องคุยกันหน่อย ให้หน่อยจุ๊บฟ้ามาตัวบ่ท้อยหน่อย
อ้าวเฮ้ย
จับที่แล้วนะ
เอาไปเอาไปเอาไปเลย
พี่นี่ลูกผม
ลูกมึงหาอะไรหมากูจะไปทำลูกชิ้น
และแล้วพนักงานจับมาก็จับเข้าไป
โอ้ย
นะฮะ
แม่
นะครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับนะฮะและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับST วิดีโอของเรานะฮะเป็นตัวแทนจำหน่าย เทปวิดีโอ
ครับ
ยอดเยี่ยมมากนะฮะและก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอัลบั้มเทปของจิ้มและน้องจอยนะครับนะฮะ
ครับ อัลบั้มพี่น้อง
ชุดคนมันจะรวยนะครับจากพวกเราชวนชื่นครับขอให้ทุกท่านถูกหวยทุกๆคนเลยนะครับโชคดีมีเงินใช้มีความสุขกันมากๆสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ